ภาพให้หนูเลย
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ เรามาตามดูป้าถอนนะฮะขายของเก่ารับประทานแล้วนะฮะตอนนี้ครับไม่ไม่ทราบเป็นอะไรครับมาดูกันครับ เอามาดูกันนะครับป้าถอนเอ่อ ขายอะไรขายอะไรทานนะฮะขายอะไรรับประทานมาดูกันนะครับเมื่อกี้เห็นแบกไปสองรอบสองรอบแล้ว ไหนไหนมันคืออะไร มันคืออะไร โอ้เดินข้างหลังนู่นนะ โอ้เดินรอรอรอตรงนี้ เดินไปไกลเลย โอ้ มันคือหลัง หลังวัดลุงพลนี่เองโอ้นี่มีไก่ด้วย มีกล้วยโอ้แกปลูกกล้วยขึ้นดีจัง เอาข้างหลังก็ทำอะไรกันนะ โอ้ เก็บของเก็บของอ๋อนี่เหรอ อันนี้คือคือลังใช่ไหม
อันนี้เอาบ่
เก็บลังเก็บลัง
อันนี้นะข้างหลัง
ป้าถอนเก็บลังขาย
หอบจนขึ้นพี่โจ
อันนี้ขายให้ลุงพลบ่
ใครจะเอาก็เอาเถอะ
อ๋อ มันรกเนาะ
เมื่อละบะลุ
มันไม่ มันเป็นแค่ลังลังเศษลังเนาะ
ฮะ อันนั้นมาแมนมั้งไอ เออ
โอ้โหนี่ครัว
ดึงมาลดใส่ตัวนั้นก็ได้
หลังบ้านลุงพล
ตัวเจ้าจับน่ะ เออ เดี๋ยวไปเอาขวดทาเด้อ
มีขวดด้วย
ไม่
ไหนขวดไปดู ขวดนี้ก็เกะกะเนาะเอาไปทิ้งดีกว่า
เนาะ
เอาไปขายเป็นเงิน สร้างมูลค่าเพิ่มดีกว่าเป็นขยะ ไป
ใช่เราจะได้หิ้วไปบอกพี่โจ
ตามไปดู <coughs> อ๋อนี่เหรอ อ๋อเอาหิ้วไปทางนี้เลย
มา
อ่ะ
ช่วยกัน
เขาเขาจะไม่ไม่คัดก่อนเหรอ
อาปะคัดอยู่นู่นแหละ
ให้เขาคัดใช่ไหม
เออ
อ่ะ โอ้ยปฏิมาไทยแบบมันซอยก็จ่อย
ด้วยกันด้วยกัน
<laughs> เอาไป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  อันนี้มีหุ้นส่วนด้วยนะฮะหารสองนะฮะ หมดนี่น่าจะได้สักร้อยห้าสิบบาทได้อยู่
แมนบอก
ไม่ได้เยอะอยู่
ค่าแรงเช้าเนาะ
เออ นี่โอ้ใกล้ได้รถหนึ่งแล้วนี่ พี่กีก็ให้ไปเอาด้วยด้วยบอกเอาของพี่กีด้วย
ของพี่กีอีก คุณค่ะ
เดี๋ยวเขามาคัดเองใช่ไหม คัดรถโอ้เดี๋ยวต้องไปล้างมือใหม่
เดี๋ยวก็ใส่ถุงหรือเปล่าพี่พี่ลองได้ใส่ถุงไหมนี่หรือว่ายังไง จะจะเทเลยบ่ไอ้
กระดาษมันเสียสิสั่งอยู่บ่
เหมาไปเลย
เออแล้วแต่ชุมเจ้าเลยไอ้ไหม
ให้เท่าไหร่ก็เอามา
เออ
ให้สองสามพันก็เอาแล้ว
น้ำใจเรา ตอนมันแดกก็ไม่ได้เก็บหรอกไอ้เอ้ยเอาไปเถอะให้จักบาทกะ
วันนี้ป้าถอนไม่ได้ขายส้มตำเนื่องจากว่าจะเทปูนนะฮะ จะเทปูน
เอาป้าถอน
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนอาชีพแล้วบอกค่ะ
เอาลายอ่าน
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อ่า
เอาแล้วไหนว่าทำช่อง YouTube ทำยังไงช่องไหน
ยังไม่มีเวลาทำทำเถอะสมกก็ทำไม่เป็นมันถ่ายไม่เป็นก็
อ๋อ ถ่ายไม่เป็นเนาะ
เออ ป้าถอนเปลี่ยนอาชีพแล้ว
เอาลายทางเถอะเด้อว่าทุกอย่างแล้วเนาะว่าแต่มันได้เงิน
อืม
เมาเลยประเดี๋ยวนี้นะมีสังนะ
เหมารถร้อยหนึ่ง
กระดาษนะบ่กระดาษลอยหนึ่ง
ฮะ โอ้ผมนวดได้สองสามพันด้วยเนี่ย
กระดาษนะบ่จ้ะหรือหมดนี่
รถนี่ร้อยหนึ่งเพราะว่ามันเข้าไปขายมันก็
มาคือเห็ดบาปมันได้หิวจนหอบคืนนะ
เออ
มันคันสั่งแล้วเธอบ่ฮอดได้นี่เขาซื้อกิโลละบาทหนึงเนาะ
แล้วนั่นอะไรขาวๆนะ ขวด ขวดพลาสติก
ขวดทั้งหมดเลยอันนี้
แต่ว่ากระดาษเนี่ยมันเปียกคือบ่สั่งแต่ว่าพลาสติกกันสิสั่งกับ
เออ
เออพลาสติกก็ช่างไป
เออ
เพราะว่าขวดที่ลูกเอ่อ เอฟ ซี มากินเอาไว้เนาะบางทีก็ เยอะนะครับก็เลย ก็เลยจะ เอามาสร้างเป็น
หนูมาซองป้าถอนซื้อ
เป็นเงินดีกว่าเนาะถึงได้ห้าบาทสิบบาทก็ยังดีเนาะ
ป้าถอนมาสั่งป้าถอนซื้อ
แล้วก็เป็นการเก็บขยะไปด้วยในตัวนะฮะ
มาซองมาซองเบิร์มาสั่งมาซอง
ของ เอ่อป้าถอนนะช่วยนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ
ป้าถอนวันนี้ป้าถอน
เป็นการเก็บขยะที่บ้านลุงพลนะฮะ
ก็ช่วยเก็บ
เอาไปรีไซเคิลนะครับสวัสดีครับ